ญี่ปุ่นจอมบูขอท้าสู้กับมวยภูธรจากสระบุรีครับโอ้นี่เป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้เลยครับนี่คือทางด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นครับเขามีชื่อว่าเรียวตะมาวาตารินะครับ เจอกับทางด้านของออโต้นอนนาคสินนะครับ ออโต้นอนนาคสินหรือออโต้ เมืองผาภูมินะครับ ที่จะรู้จักในการออโต้เมืองผาภูมิออโต้อวันเชิดออโต้ พี เค King ห้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าวีโก้นอนนาคสินนะครับ นี่คือหนึ่งในมวยตู้สายศึกเพชรยินดีนะครับ นะครับ ก็มาจากจังหวัดสระบุรีครับเจอกับท่านของนี่ครับ เรียวตะ นักชกจอมบูจากญี่ปุ่นครับ แม่อยากจะมาเจอกับมวยภูธรนะครับต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ครับเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่โคราคุเอ็งฮอลล์โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในรายการ No Kick No Life นะครับผมเอาครับผมจังหวะนี้ครับ แคบเดินมาครับถีบซ้ายครับ ทางนั้นของเรียวตานี้ดูสูงยาวกว่าชัดเจนครับกางเกงสีเหลืองดำครับเรียวตะ ออโตนี่กางเกงสีเขียวครับ แคบเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายครับขวานี้ยังไว้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับแข้งขวาครับเตะเข้ากลางครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกการแหลงใต้นะครับ เป็นสีสันแล้วก็เอกลักษณ์ของช่องนี้ครับแข้งซ้ายครับ หวดไปหนึ่งผางขวาครับ หมัดซ้ายแข้งขวาครับ ทางด้านของออโต้ เก็บเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ เรียวตะครับยืนปักหลักไปก่อนครับเรียวตะซ้ายจอขามาครับเรียวตะ ขวาจอคืนครับออโต้ครับ กติกาสามยกยกละสามนาทีครับในรุ่น ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เก็บเดินเข้าหาครับทีบครับสกัดจังหวะสวยงามครับทางด้านของออโต้ครับ ออโต้นอนนักสินหรือออโต้เมืองผาภูมิครับ หมัดซ้ายครับโดยแข้งขวาครับออโต้ครับ ออโต้นี้ปัจจุบันไปชกแล้วก็สอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ทีบมาครับอือจังหวะนี้ครับวงในครับ วงในล็อกไว้ก่อนครับล็อกแบบนี้ไม่ทำอะไรกรรมการแยกออกมาครับ สับมือชกว่ากันใหม่ครับ เก็บเดินเข้าหา จะถีบยังไม่ถีบครับทางของออโต้ ออกอาวุธนี่หรือว่าไม่โชว์ไม่ชาครับ ไม่โชว์ไม่ชาก็ไม่ล้มค่าแย่กันไม่โชว์ไม่ชาก็ไม่ล้มขาแย่ครับไม่โชว์ไม่ชาคือไม่โชงช้างไม่ฉาบฉวยนะครับ ขวาเตะล่างมาครับทางของเรียวตะ ออโต้ครับขวาครับเตะเข้ากลางครับจังหวะนี้ทีบซ้ายมาครับเรียวตะ ออโต้ครับเดินเข้าหาครับไม่หวั่นไม่กลัวแข้งซ้ายจอขาครับเจอหมัดแล้วแข้งขวาจากทางด้านของ ออโต้ขวาครับเรียวตะครับออโต้อัดลำตัวครับ เดินตามติดกรรมการบอกเข้ามาแค่ๆเลยน้องเบาเออเข้ามาแค่ๆเลยจะได้เซยโดนนั่นอ่าแค่แค่เลยจะได้โซนเดียวเสยโดนนะครับแค่แค่เลยคือมาใกล้ๆอีกนะครับเข้าขวาครับทางหัวโต้ครับ กรรมการแยกก้อนน้องเบาเออแยกก้อนอ่าแยกก้อนมาครับ แยกก้อนมาว่ากันใหม่จังหวะนี้ แขบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายทางด้านของเรียวตะ ออโต้สืบเท้าเข้าหาครับ ค่อยๆสืบเท้าเข้าหาครับเรียวตะก็ยกไว้ก่อนครับแข้งขวาไม่ถึงครับ มัดซ้ายครับเจอแข้งขวาเจาขาครับ จากทางของเรียวตะแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับออโต้ครับ แขบเดินเข้าหาครับหมัดมาครับเจอถีบสกัดครับโอ้โหเกือบยักหงายครับเกือบยักหงายยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับ แข้งขวาเจาขาครับออโต้เข้ามาครับล็อกไว้ครับแล้วพลิกครับเกือบขวิดตุงครับ ขวิดตุงคือล้มหน้าขมำครับแหมเรียวตะชูมือบอกว่าไม่เป็นไรเลยพี่เบาเออนะฮะ ไม่รู้สึกอะไรถีบซ้ายครับ ทางด้านของ ออโต้แข้งซ้ายครับเรียวตะ โหดมาหนึ่งพังหมดยกที่หนึ่งเม็ดแล้ว เม็ดยกแล้วอ่าเม็ดแล้วแปลว่าหมดแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV นะครับ แล้วก็มาดู ring girl ครับโอ้โห ถึงกับอุทานครับ ผู้พากย์ถึงกับอุทานครับรู้สึกมีพลังทันทีเลยครับคุณผู้ชมครับนะครับ มีพลังในการทำงานเลยครับหลังจากที่ได้เห็น ring girl นะครับสาวสวยนะครับญี่ปุ่นครับ อืม อย่ามัวแต่มอง ring girl นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV นะครับผม ช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแหลงใต้ครับ แล้วก็แปลให้ฟังครับนะครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ช่อง Coach Cheir TV ครับ อ่าครับมาลุยกันต่อน้องบ่าวเพื่อ ชกกันต่อครับแม่แลกกันนะสดชื่นแล้วนะครับได้เห็นสาวๆสวยๆเราเราสดชื่น นะครับมีพลังในการทำงานนะ นะครับมีพลังในการทำงานจากการได้เห็น นะครับสิ่งสวยๆงามๆครับอ่ะมาดูกันต่อครับยกที่สองครับจังหวะนี้แข้งขวาจอขาครับมาซ้ายไม่ถึงครับมัดขวาไม่โดนครับแข้งขวาจอขาครับมัดหนึ่งสองครับ ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ถีบซ้ายมาก่อนครับแข้งซ้ายครับเจอหมัดซ้ายคืน ถีบซ้ายมาครับเรียวตะอืมระวังครับแข้งขวาจอขาครับเรียวตะ อย่าลืมล้ำนะครับลืมล้ำเดี๋ยวได้รับลืมนะครับอย่าลืมล้ำมันลืมล้ำเดี๋ยวรับลืมมันจังหวะนี้แข้งมาครับเจอหมัดคืนจากออโต้ แคบเดินเข้าหาครับ ยกขู่ไว้ก่อนครับ ศอกมาเจอแข้งขวาครับหมัดคืนไปครับจังหวะนี้ครับ ระวังครับ ออกอาวุธกันดีๆนะครับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้หมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวาครับด้านของออโต้ครับ ออกแข้งมาครับ หมัดหนึ่งสองแข้งขวาครับทางของออโต้ทีบซ้ายเข้าออโต้ยันไว้ก่อนครับ เรียวตะจะเข้ามาเจอถีบยันจากออโต้ครับ ถีบซ้ายจากออโต้ แข้งซ้ายครับทางด้านของเรียวตะ จังหวะนี้ เข่าซ้ายเรียวตะเจอแข้งขวาออโต้ครับ ถีบซ้ายครับหมัดไม่โดนครับหมัดขวามาแข้งซ้ายเจอหัวขวาเข้าไปเตะเข้ากลางครับชัดเข้ากลางนะเตะเข้ากลางไปเลยหัวหนึ่งข้างครับอืม เตะเข้ากลางคือเตะเข้าชายโครงซี่โครงครับ ภาษาใต้นี่จะเรียกชายโครงซี่โครงว่าก้างนะครับถีบซ้ายครับ จังหวะนี้ หมัดฮุกซ้ายจากออโต้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับถีบซ้ายยันไว้ก่อนครับออโต้ ถีบซ้ายมาเจอแข้งขวาสัดขึ้นไปครับจากออโต้ครับ เรียวตะเดินเข้ามาครับอืมแข้งขวาเตะเข้าไปแข้งซ้ายจากเรียวตะ เก็บเดินออกมาครับถีบซ้ายครับออโต้ยันไว้ก่อนครับ เรียวตะว่าพลือครับว่าพลือครับว่าพลือคือว่าอย่างไรครับ แข้งขวามาครับจับขาไว้ครับจับขาไว้แล้วแข้งซ้ายหวดไปครับเจอหมัดขวามาครับจังหวะนี้วงในเข่าซ้ายเข่าซ้ายแทงแหลมแล้วเจอพลิกเมียครับโอ้ ออโต้โดนพลิกเมียเสียท่าหน้าขมำความตรงเลยครับขวิดตรงหน้าขมำครับจังหวะนี้ครับถีบซ้ายไว้ก่อนครับอย่าเลาๆนะครับเลาๆเดี๋ยวล้มยาวครับเจอหมัดหนึ่งสองครับเข่าขวาครับจากเรียวตาครับ จังหวะนี้ครับโอ้อย่าเลาๆครับศอกขวาหมัดซ้ายครับ ทางด้านของเรียวตะออโต้ต้องล็อกไว้ก่อนครับ ให้ร่างกายได้ฟื้นขึ้นมาครับ โอ้เลาๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้นักชกญี่ปุ่นนี่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันก่อนนี่รายการวันแชมเปี้ยนชิพนี่ หกคู่ไทยไทยญี่ปุ่นหกคู่นะ ญี่ปุ่นชนะซะสี่ครับอืมน่าคิดครับ เก็บเดินหาครับแข้งขวาครับทางของออโต้ครับเข้ามาเจอถีบสกัดทำลายจังหวะเอาไว้ครับ หมัดซ้ายเข่าขวาครับเจอศอกคืนจังหวะนี้กดแขนไว้ก่อนครับจะพลิกพลิกไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็แยกออกมาว่ากันใหม่ครับ แคบเดินมาครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับหมัดขวาแข้งซ้ายจะพลิกครับไม่ลงครับเจอหมัดซ้ายแข้งขวาออโต้ฉัดเข้ากลางแข้งขวามาเจอหมัดขวาออโต้ครับออโต้เดินเข้าหาแข้งขวาครับออโต้จังหวะนี้ครับหมัดซ้ายอ้าวย่อครับเรียวตะเพรียงเสียแล้วครับเจอหมัดขวาออโต้เรียวตะมีอาการพือโชหมดยกพอดีครับโอ้เวลาเม็ดพอดีไอ้ยาเสียดาย เวลาเม็ดก็คือเวลาหมดนะครับเม็ดนี่แปลว่าหมดนะครับ สเม็ดไม่ได้แปลว่าสมดนะฮะ <laughs> แหมแต่ไปเขาเรียกอะไรไปเกาะเสม็ดเสร็จทุกรายไปเกาะเสม็ดก็ไปเสร็จหมดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับแหมหยอกครับนี่ครับจังหวะที่ออโต้เพียงพล้ำก่อนครับออโต้นี่เพลียงก่อนครับจังหวะนี้ เพลียงนี่แปลว่าเพียงพล้ำนะครับ นี่ครับศอกขวาครับ หมัดซ้ายลำตัวครับ ทางด้านของเรียวตะ อืม แล้วมาดูช็อตนี้ครับช็อตที่เข้ามาครับแล้วก็ยิงหมัดขวาอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มลงเหลงโครงเคลงครับแล้วก็ออโต้เดินติดเลยครับสับศอกมาไม่โดนครับเจอแข้งขวาเตะเข้าก้างครับ เตะเข้าชายโครงครับนี่พี่เลี้ยงบอกว่าให้เข้ามาเลยครับนี่หมัดซ้ายดอกนี้แล้วครับทำเอาเขาสุดเทพเจ้าสายฟ้าเลยครับ โอ้ มาดูมาอะไรกันต่อผมจังหวะนี้ ดูกันว่าจะเป็นยังไงครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับในช่องทาง Facebook ก็กด Follow ครับกดติดตามในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับมัดซ้ายครับแข้งขวาครับมาถึงก็ใส่กันเลยครับไม่มีอะไรต้องเสียครับจังหวะนี้ครับเร่งเครื่องกันเลยครับแข้งขวาทางของออโต้ครับอู้ศอกแรกศอกครับดวลกันเข้าไปแข้งขวาเจาะขามามัดซ้ายครับทางของเรียวตะออโต้เดินเข้าหามัดขวาครับผมจังหวะนี้ แคบเข้ามาแคบแข้งขวาครับเจอสัดขวาคืนมัดขวามาเจอแข้งขวาโต้คืนไปครับพยักหน้าบอกเอามาพี่เบ้าเข้ามาเข้ามาเฮ้ยพี่เบ้าเฮ้ยมาแม่กวักมือเรียกครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับมัดขวาครับเจอแข้งขวาแข้งซ้ายโต้ทีบซ้ายครับทางของเรียวตะแข้งขวาเรียวตะมัดขวาเรียวตะออโต้เดินเข้ามาครับอืมยิงหมัดขวาครับทางของออโต้ มัดซ้ายครับเรียวตะ มัดซ้ายออโต้คืนครับแข้งมาแข้งคืนครับเดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับแข้งขวาเอาแล้วครับไม่มีใครยอมใครครับมาสปินมาไม่โดนครับเจอแข้งขวาเตะเข้าก้างจากออโต้มัดซ้ายแข้งขวาจากออโต้ครับแข้งขวามาเรียวตะเจอมัดซ้ายแข้งขวาจากออโต้เตะขาเรียวตะเข้ามาลำตัวครับเรียวตะออโต้ต้องกดเอาไว้ กดไว้แบบนี้ครับอ่าบอกหาพี่เลี้ยงครับอ่าพี่เลี้ยงบอกว่าพี่เลี้ยงจะสั่งการยังไงครับครับเดินเข้าหาครับทางของออโต้ครับ ออโต้เดินบิลตบนเดินบทเดินบี้ครับมัดขวาครับออโต้ครับ เดินเข้าไปแค่ๆเลยแค่ๆเลยนะว่าเออแค่ๆเลยจะได้เสยโดนนะเข้าไปแค่ๆเลยจะได้สวนเสยโดนนะครับ จังหวะนี้แข้งขวาครับ มาครับเข่าซ้ายอ่าเกือบโดนพลิกเกือบโดนพลิกโอ้เสียท่าครับ โอ้ลงไปตะแคงแมงเทงเลยครับทางด้านของออโต้ครับ เอาแล้วครับเดินเข้าหาว่ากันใหม่ครับ เวลายังมีครับหนึ่งนาทีครึ่งครับเจอแข้งขวาครับโอ้เจอแข้งขวาชายโครงลงไปนั่งเครงบนพื้นครับแข้งขวาดักสวยครับแต่กรรมการยังไม่นับนะครับ โอ้ รู้สึกว่าชายโครงจะเพลียงเสียแล้วครับทางด้านของ แม่เรียวตะผู้นี้ครับแข้งขวาเตะเข้าชายโครงครับเรียวตะ มาครับเจอหนึ่งสองเตะเข้าชายโครงจากออโต้ครับเรียวตะว่าพลือครับเรียวตะพยายามจะเจาะขาครับเรียวตะยืนไม่ค่อยอยู่ครับสงสัยจะเจ็บก้างครับเรียวตะเจ็บก้าง โอ้เรียวตะเจ็บก้างครับเจอเตะเข้าไปที่ก้างครับแม่ก้างก้างแดงเถือกครับเรียวตะก้างแดงเถือก แม่ว่าพลือครับจังหวะนี้ครับแคบเดินเข้าหาครับหมัดขวาไม่โดนครับเจอแข้งขวาเตะเข้าก้างครับอ้าวเราแหม่มาเตะให้เราเสียหลักนะครับ ดูครับเหลือห้าสิบวิสุดท้ายครับหมัดซ้ายครับทางด้านของออโต้ครับจับมาเข้าเชือกตีเข่าขวาตีเข่าขวาเข้าก้างตีเข่าขวาเข้าก้างครับโอ้เรียวตะถึงกับตัวงอครับ สงสัยก้างเรียวตะจะเพลียงเสียแล้วครับ ก้างเรียวตะ โอ้แดงเทือกครับแดงเทือกแดงแปรบเลยครับ ก้างเรียวตะครับจังหวะนี้เรียวตะจะเข้าไหมเรียวตะไม่กล้าเข้าครับออโต้เดินเข้าก่อนครับ ออโต้เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ออโต้ครับยับซ้ายแข้งขวาเตะเข้าก้างอีกแล้วครับ ขยับมาครับทีบซ้ายครับทางของออโต้ทีบซ้ายครับออโต้ครับเรียวตะจะพลิกครับเรียวตะจะใช้ลูกพลิกลูกเหลี่ยมครับ แต่ไม่ลงครับ ยี่สิบวิสุดท้ายครับ แคบเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ ว่าพลือดีครับว่าพลือ มันยังไงครับมาแข้งขวาครับจากทางออโต้ครับ แคบเดินเข้าหาครับ แข้งขวาเจอขวาคืนไปครับ อ้าวมาครับมัดซ้ายอ่ามัดขวาตามด้วยแข้งขวาครับจากออโต้ครับแล้วหมดยกสุดท้ายครับมั่นใจทั้งคู่เลยครับ โอ้ อ่าแล้วครับทางด้านของเราก็มั่นใจนะครับทางด้านของออโต้นอนักสินหรือออโต้เมืองผาภูมินะครับ ก็ต้องมาดูว่ากรรมการจะเห็นเป็นยังไงครับดูครับแข้งขวาเจาะขาตามด้วยหมัดขวาครับภาพช้า อันนี้สองไม่โดนครับยิงหมัดขวาไม่ถึงครับ แล้วจังหวะนี้ครับนี่ครับเตะเข้าก้างครับในขณะที่เรียวตานี่พยายามจะเวียงหมัดนะครับแต่เวียงหมัดมาไม่โดนครับ โดนเราเตะเข้าก้างครับพี่เลี้ยงโบกมือเลยครับ บอกให้เดินเดินครับจังหวะนี้หลบได้แล้วเตะเข้าก้างอีกแล้วครับแล้วดูครับโอ้ถึงกับทรุดครับลงไปนั่งเครงครับ แข้งขวาเข้าก้างครับเราเริ่มมีอาการครับ ยังไงครับ ต้องดูว่าเป็นยังไงครับ จังหวะนี้ก็น่าจะมั่นใจทั้งคู่ครับผมว่ามันค่อนข้างสูสีเหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็ออกได้ดีนะครับ เดี๋ยวกรรมการจะให้ไปทางไหนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็เป็นทางด้านของออโต้นะครับได้ไปก่อนหนึ่งแต้มครับ ออโต้ได้ไปก่อนหนึ่งแต้มครับ จังหวะนี้ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV นะครับ แล้วก็เป็นออโต้นะครับผมอืมเป็นฝ่ายชนะนะครับ น่าจะมีลูกเตะที่ชัดเจนครับ อืม แต่ว่าทางนั้นของเขาก็ก็ถือว่าทำได้ดีครับของญี่ปุ่นทำได้ดีนะครับ อันนี้ชื่นชมทางด้านของญี่ปุ่นครับอย่าลืมครับว่าณตอนนี้ครับ ญี่ปุ่นพัฒนาไปมากครับโอ้แล้วเราก็มี ring girl มาขึ้นมามอบรางวัลของเนี่ยน้องน้องดัมบ้ามาครองรางวัลก้อนน้องบ้าอ่าครองรางวัลก้อนนะครับอืม อืมออโต้ถึงกับตะลึงครับตะลึงพรึงเพริดเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ <laughs> เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับในช่องทาง YouTube โอ้เลือดกำเดาไหลครับ โอ้ ทางด้านของ เรียวตะเลือดกำเดาไหลครับเรียวตะสงสัยจมูกจะ หักนะครับ อืมก็รู้สึกเสียดายครับ นี่ก็ชาวญี่ปุ่นก็ปรบมือให้กำลังใจครับ แล้วก็มาดูทางด้านของออโต้ก็ มา น่าจะถ่ายรูปนะครับมีพิธีมอบรางวัลอะไรนี่นะฮะ แชร์ครับอ่ะถอดมาได้ข้างหนึ่งครับ ช่องโค้ชเชอ่ายังไม่ไปไหนครับคุณผู้ชมครับเรามาดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะที่ถ่ายรูปกับ ring girl ครับ ring girl คนด้านขวานี่หน้าคุ้นครับเคยเห็นประจำแต่คนซ้ายนี่ อ่าคนซ้ายของจอทีวีเดี๋ยว ผมว่าผมบัง เดี๋ยวนะ ผมย้อน เดี๋ยวผมจะขัดใจคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมจะย้อน ผมจะย้อนครับเพื่อเป็นของสมนาคุณคุณผู้ชมครับดูครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมย่อผมย่อขนาดผมให้อีกนะฮะ นะครับดูจะได้รู้สึกสดชื่นมีพลังครับคุณผู้ชมครับ อ่าน้องออโต้บอกว่ามีพลังทันทีเลยครับ นะครับ มีพลังในการทำงานในการหาเงินครับในการต่อสู้กับชีวิตที่โหดร้ายและเคร่งเครียดครับอืมครับ นี่ครับ ก็เพราะฉะนั้นของ ออโต้นี่มีแจกรางวัลให้แฟนๆครับโยนไปครับอืม แสดงความยินดีกับท่านของน้องออโต้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่ามัวแต่มองริงเกิลเพลินจนลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ